อ่าโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับเข้า TrueMoney Wallet มาล่าสุดนะครับผมจำนวน สองร้อย บาทจากการทำเงินฟรีบนมือถือนะครับได้รับวันที่ ยี่สิบแปด มีนานะครับผมเวลา แปดโมงสี่สิบ นาทีนะครับตรงนี้ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้เงินฟรี TrueMoney Wallet แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตแล้วก็แนะนำนะครับวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับจำนวน สองร้อย บาทล่าสุดที่ผมได้รับมานะครับใครสนใจอยากจะลองทำดูเนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store หรือว่า Play Store นั่นเองนะครับก็ให้เราเข้ามาดาวน์โหลดกันก่อนนะครับการดาวน์โหลดนะครับก็พิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อแล้วก็รูปแอปไว้ให้นะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยมีชื่อว่า Step Go นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการหารายได้เสริมฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับถ้าเราค้นหาแอปแล้วเนี่ยไม่เจอรูปแอปนะครับเราก็กดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้นะตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เหมือนกันนะครับสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้ว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับ Step Go นะครับอ่าโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เข้ามาอยู่ในแอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นบันทึกการถอนเงินหรือว่าหลักฐานการถอนเงินล่าสุดจากแอป Step Go นะครับตรงนี้เป็นยอดที่ผมทำการถอนไปนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสามนะครับจำนวน สองร้อย บาทนะครับถอนไปยัง TrueMoney Wallet นะครับตรงนี้นะครับสถานะนะครับแจ้งว่าเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับผมถอนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ได้รับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับเพียงแค่ หนึ่ง วันนะครับเงินเข้าที่ TrueMoney Wallet เลยอันนี้คือการจ่ายเงินล่าสุดนะครับรูปด้านขวานี้ด้านขวามือเนี่ยเป็นรูปเก่านะให้เราดูในคลิปนี้นะครับเป็นการอัปเดตล่าสุดในการถอนเงินนะครับใครที่ยังเล่นอยู่เนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะถอนให้ดูอีกรอบแล้วกันเนาะเพื่อเป็นการแสดงวิธีการถอนเงินนะครับแอปนี้เนี่ยผมทำเงินมาเกือบจะ หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะครับตลอดเวลาที่เล่นแอปนี้มานะครับก็หลายเดือนหลายปีนะครับทำมาเรื่อยๆการจ่ายเงินเนี่ยก็ยังปกติเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่สมัครครั้งแรกแล้วนะครับยังไม่ได้รับคะแนนเริ่มต้นจากการสมัครนะครับผมก็ให้เรากดมาที่เมนูที่สามนะครับก็คือของฉันนะครับจากนั้นกดคำว่ากรอกรหัสเชิญตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยการกรอกรหัสเชิญหรือว่าป้อน ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนนะครับเพื่อที่จะรับ ห้าพัน เหรียญทองตรงนี้เนี่ยถ้าคุณจะกรอกก็ใช้ของเพื่อนได้นะครับถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับก็สามารถดูที่ด้านซ้ายมือได้ผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้นะครับผมกรอกฟรีนะครับรับคะแนนฟรีได้เลยนะครับสอง สี่ ห้า สอง แปด สี่ฝากไว้ด้วยนะครับจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกของผมก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูวิธีการเล่นของแอปนี้กันนะครับว่าต้องเล่นแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet แบบผมนะครับแอปนี้เนี่ยเป็นแอปดาวน์โหลดฟรีนะครับผมสมัครฟรีไม่มีการลงทุนหรือว่าเติมเงินเข้าแอปนะครับแอปนี้เล่นฟรีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆแน่นอนนะครับตัวแอปนะครับผมไม่ใช่แอปในการเล่นการพนันนะแอปนี้เป็นการเล่นเพื่อที่จะทำภารกิจรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองตรงนี้แล้วก็จำนวนเพชรนะครับด้านบนขวามือเลยวิธีการเล่นนะครับแล้วก็วิธีการหาคะแนนนะครับจะอยู่ที่เมนูหน้าหลักตรงนี้เป็นเมนูเดียวเลยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับก็คือด้านบนซ้ายมือตรงนี้เป็นอันดับแรกก็คือการเช็คลังอ่าเช็คอินนะครับเพื่อที่จะรับคะแนนในแต่ละวันเมื่อเราเข้าใช้งานตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดเช็คอินแบบต่อเนื่องทุกวันได้สามสิบวันนะครับเราจะได้รับ สองหมื่น เหรียญทองนะครับถ้าเรากดเช็คอินทุกวันนะครับผมก็จะมีทั้งคะแนนแล้วก็เพชรนะครับในกล่องของขวัญเนี่ยก็จะได้รับคะแนนมากขึ้นนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นการกดรับคะแนนเหรียญทองนะครับตรงหน้าจอหลักตรงนี้นะครับเราสามารถกดเก็บคะแนนฟรีได้เลยนะครับทุกๆห้าสิบห้าวินาทีคะแนนที่ผมกดมาเนี่ยเก้าสิบเก้าคะแนนเหรียญทองนะครับรับรางวัลคูณสองได้ด้วยนะรอเวลาอีกห้าสิบห้าวินะครับถึงจะทำการกดรับคะแนนเพิ่มได้นะครับผมประมาณนี้ต่อมานะครับวิธีหลักของแอปนี้เลยนะครับก็คือตามคอนเซปต์นะครับก็คือการเดินออกกำลังกายนะครับใช้จำนวนการเดินนะครับหรือว่าจำนวนก้าวที่เราเดินออกไปเนี่ยมาแลกเปลี่ยนเป็นคะแนนได้นะครับหรือว่าเราไม่เดินก็ได้นั่งอยู่กับที่แล้วก็ขยับมือถือหรือว่าเขย่ามือถือก็ได้เหมือนกันนะครับสังเกตตรงหน้าจอหลักนะครับที่มีตัวเลขขึ้นมานะครับสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้านะครับตรงนี้คือจำนวนก้าวที่เราเดินออกไปนะครับวิธีการทำเงินก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของเมนูหลักเลยนะเราจะเดินหรือว่าเราจะเขย่าเบาๆก็ได้นะครับให้จำนวนก้าวตรงนี้เนี่ยมันขึ้นมานะครับอันนี้ผมนั่งอยู่กับที่นะครับโดยที่ไม่ได้เดินนะครับวิธีการทำตรงนี้เนี่ยหนึ่งเลยคือเราจะต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับสองคือแอปนะครับเปิดแอปไว้นะครับเมื่อเราใช้อินเทอร์เน็ตเราก็เปิดอินเทอร์เน็ตเปิดแอปไว้นะครับแล้วก็กดดับหน้าจอไว้ได้จากนั้นเนี่ยเราใส่กระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้อนะครับหรือว่าจะถือไว้ก็ได้แล้วก็เดินก็ได้นะครับวิ่งก็ได้นะครับเมื่อเราขยับที่นะครับหรือว่าเราไม่วิ่งก็ได้นั่งอยู่กับที่ก็ได้แล้วก็เขย่ามือถือแค่นี้ก็ได้นะครับให้จำนวนตัวเลขตรงนี้มันขึ้นนะครับถ้ามันขึ้นยิ่งเยอะยิ่งสูงเนี่ยเราก็จะแลกคะแนนได้เยอะนะครับอันนี้ผมเขย่ามาอยู่กับที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะก็ทำไปเรื่อยๆก็ได้นะครับผมแนะนำนะครับเมื่อเราเขย่าแล้วก็มีจำนวนก้าวขึ้นมาเนี่ยให้เรารีบกดแลกเลยนะครับอย่าปล่อยให้ข้ามวันนะครับถ้าปล่อยข้ามวันเนี่ยมันก็จะหายนะครับผมอ่าอย่าปล่อยไว้ข้ามวันนะครับให้เราแลกคะแนนเลยนะครับวิธีการแลกคะแนนนะครับผมก็ให้เรากดตรงคำว่าแลกเหรียญทองตรงนี้คะแนนที่เรากดแลกมานะครับมันก็จะขึ้นมารวมอยู่ที่ด้านบนขวามือตรงนี้พอครบจำนวนตามขั้นต่ำในการถอนเงินเนี่ยเราก็นำไปแลกเป็นเงิน True Money Wallet แค่นั้นเลยนะครับวิธีการทำประมาณนี้ต่อมานะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับในส่วนของตรงนี้ผมไม่แนะนำแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็นการเชิญเพื่อนเพื่อที่จะทำภารกิจนะครับใครที่ไม่เชิญเพื่อนก็ข้ามเลยแล้วกันเนาะส่วนตรงนี้เป็นการดูวิดีโอการหมุนวงล้อนะครับลองเข้าไปเล่นดูก่อนนะครับเราข้ามมาตรงนี้เลยนะครับในส่วนของการชวนเพื่อนมาสร้างรายได้ตรงนี้จะเป็นการแนะนำหรือว่าเชิญชวนนะครับเพื่อที่จะสร้างรายได้เพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยเราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ได้ตามความสะดวกของเพื่อนๆได้เลยซึ่งการเชิญเพื่อนนะครับเราจะได้รับคะแนนมากถึง แปดหมื่น คะแนนต่อหนึ่งคนนะย้ำว่าต่อหนึ่งคนนะครับถ้าหากว่ามีคนดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของเราใส่รหัสโค้ดให้เราคุณสามารถทำคะแนนได้ถึง แปดหมื่น เลยนะครับกดเชิญทันทีคัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดนะครับ Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok เราสามารถนำไปแนะนำต่อได้ทุกช่องทาง ขึ้นอยู่กับการนำเสนอของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำอย่างไรในการแนะนำหรือว่าเชิญชวนนะครับ ตรงนี้ได้ทุกวิธีการนะครับ เทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันก็ลองไปแนะนำเพื่อนดูนะครับ รางวัลที่เราจะได้รับขั้นตอนแรกนะครับหนึ่งเลย สองหมื่น เหรียญทองเมื่อมีคนดาวน์โหลดหรือว่าลงทะเบียนกรอกรหัสโค้ดผ่านลิงก์ของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยรับทันที สองหมื่น จากการเล่นนะครับเล่นแอปนะครับผมโดยการเดินออกกำลังกายหรือว่าเดินจำนวนก้าวครบ สองพัน ครั้ง เราก็จะได้รับ ห้าสิบ เพชรนะครับ แล้วก็ หกหมื่น นะครับผมก็คือการเล่นหรือว่าการเดินจากแอปนี้เนี่ยครบ สองพัน ครั้งนะครับเป็นระยะเวลา สาม วันติดต่อกัน ก็รวมเป็น หกพันเก้าร้อย ในการเดินเนาะก็จะได้รับไปที่ หกหมื่น เหรียญทองนะครับก็คือครบ แปดหมื่น พอดีนะครับอันนี้คือการเชิญเพื่อนนะครับคุณจะเชิญหรือว่าไม่เชิญคุณก็ถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมถ้าคุณมีคะแนนครบตามจำนวนขั้นต่ำนะครับต่อไปก็เป็นการหมุนวงล้อนะครับบัตรขูดลุ้นโชคนะครับ super slot นะอันนี้เราสามารถกดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับอันนี้เล่นไม่ยากนะครับวงล้อเนี่ยก็กดเข้ามาหมุนวงล้อได้เลยสิบครั้งต่อวันกดเริ่มได้เลยเพื่อที่จะลุ้นรับคะแนนตั้งแต่ยี่สิบเหรียญทองจนถึง หมื่น เหรียญทองนะครับต่อมาบัตรขูดนะครับบัตรขูดตรงนี้เข้ามาเล่นได้เลยนะครับวันละยี่สิบครั้งตรงนี้นะครับผมยี่สิบครั้งในการเล่นเนี่ยเราสามารถลุ้นรับเงินรางวัลได้อยู่ที่สิบดอลลาร์ในการที่เราจะรับสิบดอลลาร์เนี่ยคือเราจะต้องหารูปหัวใจตรงนี้นะครับหกอันนะครับถึงจะได้รับนะแต่ถ้าไม่เจอคือคุณจะได้รับคะแนนนะครับอันนี้คือการเล่นบัตรขูดลุ้นโชคนะครับ super slot นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการหมุนสล็อตฟรีเหมือนกับแอปเกมทั่วไปนะครับก็จะลุ้นรับในส่วนของคะแนนนะครับตรงนี้จะเป็นการสุ่มคะแนนนะซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะได้ไม่เท่ากันแน่นอนตัวนี้หมุนได้สิบครั้งนะครับกดเริ่มได้เลยนะครับอันนี้เล่นไม่ยากนะครับลองเข้ามาเล่นดูต่อไปก็เป็นการทำภารกิจต่างๆในแอปนะครับซึ่งเมนูการทำภารกิจเนี่ยเขาเขียนเป็นภาษาไทยนะถ้าเราไม่รู้ว่าทำอะไรเราก็กดแค่ด้านหลังตรงนี้เลยนะครับมันก็จะนำไปที่ภารกิจนะครับแล้วก็ทำภารกิจให้สำเร็จนะครับกาชาปองนำโชคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการสุ่มเนาะก็กดเริ่มได้เลยสิบครั้งต่อวันเหมือนกันนะครับสมบัติลึกลับนะครับผมก็เข้ามาเล่นได้นะครับเป็นการขุดหาสมบัตินั่นเองนะครับตรงนี้ขุดฟรีนะครับต่อมานะครับผมจับรางวัลสิบครั้งนะครับเล่นบัตรขูดยี่สิบครั้งแล้วก็เข้าไปเล่นนะครับเล่น super slot นะสมบัติลึกลับกาชาปองเล่นเกมเช็คอินนะครับเชิญเพื่อนนะครับผมแค่นี้เลยนะครับสำหรับเมนูภารกิจหน้าหลักตรงนี้เลยนะครับต่อมาเมนูที่สองนะครับในส่วนของรายงานนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการจัดอันดับนะครับวันนี้ของเราเนาะเราเดินไปกี่ก้าวกี่ครั้งกี่กิโลมันก็จะขึ้นแสดงให้เราดูรายเดินตรงนี้นะครับผมเมนูที่สองนะครับด้านบนเนาะตรงนี้จะเป็นการจัดอันดับในเดือนของเรานะว่าในวันที่เท่าไหร่เราเดินไปกี่ครั้งรวมทั้งหมดกี่ก้าวนะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูนะครับต่อมาเป็นการจัดอันดับนะครับหรือว่า top นะครับก็คือของเราเองนะครับแล้วก็โดยรวมทั้งหมดนะครับผมตรงนี้โดยรวมเนี่ยก็จะเป็นของเพื่อนเรานะครับที่เขาเล่นนะครับหรือว่าคนที่เขาเล่นอยู่นะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูตรงนี้เลยต่อมานะครับของฉันนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับ หนึ่งจุดแปด เอ็ม เนี่ยคือหนึ่งล้านแปดแสนคะแนนเนาะกดเข้าไปในการถอนเงินเนี่ยมีสองช่องทางให้เลือกนะครับมี True Money Wallet และก็ PayPal นะการถอนเงิน True Money Wallet นะครับเริ่มต้นที่สิบบาทนะครับเราจะต้องมีคะแนนอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่น คะแนนนะครับแล้วก็สามร้อยเพชรถึงจะทำการแลกเงินสิบบาทได้ในการแลกเงินตรงนี้เนี่ยไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะครับถ้าคุณจะถอนมากกว่าสิบบาทก็ถอนได้นะ หนึ่งร้อย สองร้อย แล้วก็ ห้าร้อย บาทนะครับผมเคยแลกไปแล้ว ห้าร้อย บาทหลายครั้งด้วยนะใครที่ยังทำอยู่ก็ทำต่อได้นะครับวิธีการถอนเงินก็เลือกรายการนะครับแล้วก็ดูคะแนนดูเพชรนะครับว่าครบแล้วหรือยังก็กดถอนเงินได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากรอกเบอร์ wallet นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินแล้วก็กดส่งได้เลยอ่าโอเคนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของ Step Go นะครับก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมใครที่ยังเล่นอยู่ก็เล่นได้ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองเล่นได้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ